ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเลยครับเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยกับประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์วันนี้ครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านกันหน่อยเลยครับใครที่เข้ามาดูและก็กดติดตามให้กันหน่อยเลยครับทะยานขยับเข้าใกล้ 20,000 ผู้ติดตามให้มากที่สุดภายในปี 2025 นี้แหละครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารเลขของนี้ครับเราขอมุ่งมากันที่ช้างศึกU20 ปีกันหน่อยครับเมื่อมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของช้างศึกU20 ปีนั้นครับโดนวิจารณ์ยับเลยเลยครับโดยเอาแข้งของบุรีรัมย์นั้นครับลงตัวจริงถึง 8 คนด้วยกันเลยครับและซึ่งทางนี้ครับก็สืบเนื่องมาจากผลพวงจากฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเลยครับในรอบสุดท้ายครับหรือ 2025 ในรายการของตลาด AFC U20 ปี กลุ่ม D ครับนัดแรกครับที่ทีมชาติไทย U20 ปีนั้นครับลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นก่อนที่จะแพ้ไปแบบสู้ไม่ได้เลยเลยครับ3-0 เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เลยครับด่าทอมากมายครับโดยเฉพาะการเอานักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลงตัวจริงถึง 8 คนด้วยกันเลยครับซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนักเตะที่มีชื่อว่าอานัทสำราญพิคเนตโลหะวิวัฒน์ปิยวัฒน์เปตราเจษพัฒน์ควรถนอมสิงหามรสะดุษฎีธนกิจโชติเมืองปักหรือเจ้าเดือเลยครับหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของทางด้านปริพัฒน์วงศาเลยครับซึ่งผลงานส่วนตัวครับไม่ได้ออกมาดีเท่าที่ควรโดยแฟนบอลครับก็มองว่าน่าจะมีแข้งรายอื่นในประเทศที่สมควรติดทีมไปด้วยเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับซึ่งบางคนครับก็ยังมองอีกเลยครับว่าอยากให้ทางฝั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับดึงแข้งทีมชาติไทยU20 ปีครับหรือชุดทีมชาติไทย U20 นี้แหละครับกลับมาทำเองได้แล้วครับเพราะว่าเอเมอร์สันเปเรราหัวหน้าผู้สอนของชาวบราซิลไม่ได้มีความเก่งครับและทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับก็มีแนวทางไม่ชัดเจนเลยครับหลังจากได้เปลี่ยนกุนซือญี่ปุ่นครับมาใช้บริการเอ็ดโค้ชชาวเซมบ้าเลยครับซึ่งในส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปครับยังไงก็ต้องเชียร์กันอยู่แล้วครับเพราะเป็นทีมชาติไทยครับในรุ่น U20 ปีครับก็จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U20 ปีเลยครับรอบสุดท้ายกลุ่ม D นัดที่ 2 ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่สนามฝึกซ้อมเลยครับฟุตบอลเยาวชนของทางด้านเซินเจิ้นในวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้เลยครับเวลา 16:15 น.ครับตามเวลาประเทศไทยก็จะตัดสินชี้ขาดในการเข้ารอบต่อไปเลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเรามาต่อที่ประเด็นของทางด้านไทยลีก2กันหน่อยครับประเด็นนี้ถือว่าต้องระมัดระวังและปลอดภัยให้มากที่สุดเลยครับเมื่อมีการอัปเดตออกมาจากเมื่อคืนเลยครับว่าทางฝั่งของนักเตะที่มีชื่อว่าอูเคิลฟาลิงเกนเลยครับดาวยิงชาวฮอลแลนด์ครับของสุพรรณบุรี FC ออกมาเปิดใจเลยครับหลังโดนไฟดูดครับขณะจับไมค์จะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เมืองไทยลีก 2024 ครับหรือไทยลีก 2 นัดที่ 23 ครับในเกมที่บุกไปถล่มพัทยาถึง 3-0 ในเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งแข้งวัย 25 ปีครับยิง 1 ประตูในเกมดังกล่าวครับจนได้รับ Man of the Match ซึ่งผู้ที่ได้รางวัล Man of the Match ครับจะต้องให้สัมภาษณ์หลังจบเกม ซึ่งทำให้เกิดเหตุครับไม่คาดฝันครับเมื่อเจ้าตัวนั้นครับโดนไฟดูดจนล้มลงไปนอนกับพื้นครับจากนั้นครับก็ถูกทีมแพทย์สนามครับหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนโดยล่าสุดครับอาการก็ปลอดภัยแล้วเลยครับแต่ก็ยังต้องนอนพักฟื้นเพื่อรอดูอาการอีก1คืนเท่านั้นแหละครับแต่ซึ่งในล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านอูเคิลฟาลิเกนนั้นครับก็ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์อันเลวร้ายของตนเองเลยครับโดยได้ออกมาบอกเลยครับว่าสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหลังจบการแข่งขันผมต้องไปให้สัมภาษณ์แต่ตอนที่ผมจะคว้าไมค์ผมก็โดนไฟดูดผมไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อและผมยอมรับไม่ได้จริงๆผมต้องพักที่โรงพยาบาลอีก1คืนเพื่อให้แพทย์ได้ตรวจเช็คอาการเพิ่มเติมหากมีอาการความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบทันทีขอบคุณสำหรับความห่วงใยและทุกการ support ที่ส่งมาให้ผมนั่นเองเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของอูเคิลฟาลิเกนนั้นครับลงในศึกเมืองไทยลีก 2024 หรือไทยลีก 2 ไปได้ 7 นัดครับยิงไปถึง 10 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับจากนั้นครับอีกหนึ่งคนครับได้ออกมาโพสต์ขอโทษเช่นกันเลยครับเกี่ยวกับบอลของทางด้านโรงเรียนเลยครับหรือบอลธรรมศาสตร์จุฬาเลยครับอย่างทางฝั่งของเจ้าลีซอเลยครับออกมาโพสต์ขอโทษชาวจุฬาเลยครับหลังพลาดถ้วยฟุตบอลประเพณีนั่นเองเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของลีซอธีรเทพวิโนไทยนั้นครับได้รับอาการบาดเจ็บเลยครับบริเวณแข้งขวาครับจากการลงช่วยทางฝั่งของจุฬาลงกรณ์เลยครับมหาวิทยาลัยครับพบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยครับเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับจนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งแรกนั่นเองแหละครับและซึ่งต่อมาครับทางด้านลีซอครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษเจ้าจุฬาเลยครับหลังพลาดแชมป์เลยครับโดยได้ออกมาโพสต์โดยมีใจความเลยครับว่าขอโทษพี่น้องชาวจุฬาด้วยนะครับที่ผมทำไม่สำเร็จอยู่ไม่ครบเกมปีหน้าขอโอกาสแก้ตัวใหม่ผมไม่ยอมไม่ชนะผมไม่เลิกนั่นเองแหละครับซึ่งสำหรับผลการแข่งขันในเกมดังกล่าวครับปรากฏเลยครับว่าเป็นฝ่ายของธรรมศาสตร์ครับ สามารถเอาชนะจุฬาไปได้ 2-1 เลยครับและเป็นการคว้าแชมป์เดี่ยวครั้งที่ 25 เป็นเชียบเลยครับในขณะที่จุฬานั้นครับชนะไป 18 ครั้งเสมอกันไป 32 ครั้งด้วยกันเลยครับจากนั้นครับประเด็นที่ 4 ครับเบสขอพาคุณผู้ชมครับไปตอนที่หลังเกมของศึกเมืองไทยลีกกันหน่อยครับขอไปครับเป็นศึกไทยลีกเลยครับนัดละคู่ระหว่างเชียงรายครับพบกับทางฝั่งของอุทัยเลยครับโดยทางฝั่งของโค้ชวอครับหรือคุณบรวุฒิวังสวัสดิ์ครับออกมาพอใจกับทัพกวางโซเลยครับหลังทำหน้าที่ของตัวเองครับได้ดีพร้อมกับกลับ clean sheet ในบ้านชนะช้างป่าหวยคาแข้งได้สำเร็จเลยครับโดยซึ่งสถานการณ์ของทางด้านสิงห์เชียงรายนั้นครับหลังจากลงสนามไปได้22 นัดเลยครับเก็บไปได้ 26 คะแนนหลังอยู่อันดับที่ 11 ของตารางในตอนนี้เลยครับซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชวอลหรือคุณบรวุฒิวังสวัสดิ์เลยครับก็ได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นเกมที่สนุกเลยครับน้องๆที่มาสตาฟโค้ชที่มานักฟุตบอลทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครึ่งแรกครับเราก็มีโอกาสในการจบสกอร์ 4-5 ครั้งแต่เราก็ทำประตูยังไม่ได้มาคุยกันในครึ่งหลังครับเพื่อที่จะหาโอกาสจบสกอร์ได้และเราก็มาได้ 1 ประตู อย่างไรก็ตามครับถือว่าเกมนี้ครับเป็นเกมที่ดีในบ้านที่เรามีจุดแข็งอยู่และก็ไม่เสียประตูเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับน้องๆและก็ทีมเราเตรียมตัวในการฝึกซ้อมครับและก็วางแผนรูปแบบการเล่นอย่างชัดเจนมีการสื่อสารกับนักฟุตบอลอยู่ตลอดเวลาว่าจะเล่นระบบไหนวิธีการไหนที่จะใช้ช่วงไหนเวลาไหนทุกอย่างเรื่องจากการฝึกซ้อมวางแผนและการทำงานหนักของน้องๆเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ทางฝั่งของอีซึวอนครับมาในช่วงเลกที่2ทำประตูได้ในแมตช์นี้เลยครับเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมก็ยินดีด้วยเลยครับเกมต่อไปจะไปเจอกับลำพูนอย่างที่บอกเลยครับว่าเกมนอกบ้านเราจะทำได้ไม่ดีก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขเพื่อมีแต้มทุกนัดที่เราจะออกไปเยือนวันนี้ครับต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านเลยครับที่เข้ามาเชียร์และดูทางทีวีเลยครับทุกเสียงเชียร์ครับเป็นกำลังใจกับน้องๆกลับไปสู้กันต่อครับขอบคุณทุกเสียงเชียร์เลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับใครที่จะไปติดตามเชียร์กันอีกเลยครับของสิงห์เชียงรายครับก็จะออกบุกไปเยือนลำพูนบริเออร์เลยครับที่สนามลำพูนสเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เลยครับในเวลา 1 ทุ่มตรงด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ